สวัสดีครับ Kris Food ทำกินเองมาแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้ข้าวผัดรถไฟครับ บางคนก็ติดเรียกว่าข้าวผัดโบราณนะ มาถึงตรงนี้รบกวนเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้คริสหน่อยนะ คิดซะว่าช่วยคริสทำอาหารมื้อนี้แบบง่ายๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันกันเลย ส่วนผสมง่ายๆไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ รายละเอียดอะไรเท่าไหร่อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ กระเทียมบุบครับ เราใช้เป็นกระเทียมไทยเนาะ กลิ่นเขาหอมดีครับ เจียวให้กระเทียมพอเหลืองๆสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไป ผัดให้หอมใหญ่ใสๆนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยครับ เราใช้เป็นหมูสันในครับ เนื้อเขาจะนุ่มดีแล้วก็ไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่นะครับ ผัดสักแป๊บหนึ่งให้เนื้อหมูของเราเปลี่ยนเป็นสีขาวๆนะ เราจะอพยพน้องเขาไปไว้อีกฝั่งหนึ่งของกระทะนะครับ ตอกไข่ลงไปครับ รอให้เขาเซ็ตตัวสักหน่อยแล้วค่อยคนนะ เนื้อไข่จะได้มีความเป็นชิ้นๆอยู่ไม่เละเกินไปนะครับ ผัดไข่กับเนื้อหมูให้เข้ากันเลยนะครับ ตามด้วยข้าวของเรานะครับ เป็นข้าวเย็นจากเมื่อวานนะครับ เก็บไว้ในตู้เย็น เรามาปรุงรสกันครับ วันนี้เราใช้เป็นซอสสำหรับผัดข้าวผัดนะครับ ง่ายๆ อันเดียวจบเลยครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม อร่อยด้วยนะครับ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันครับ ปรับไฟเป็นไฟแรงเลยนะครับ ตอนนี้ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ส่วนนี้เป็นเอกลักษณ์ของข้าวผัดรถไฟเลยเนาะ เขาจะถูกย้อมสีด้วยซีอิ๊วดำนิดนึงนะครับ เราจะผัดไปเรื่อยๆจนข้าวของเราเนี่ยแห้งเลยนะ แล้วก็ตามด้วยผักคะน้ากับมะเขือเทศลงไปเลยครับ พอผักคะน้าเริ่มสลดเนี่ยก็ปิดไฟเอาลงจานได้เลยครับ โรยพริกไทยป่นนิดนึงนะครับ ใครไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับตรงนี้ แต่งหน้าด้วยใบหอมซอยนะครับ ต้นเก็บไว้ทานเคียงกับข้าวนะครับ แล้วก็ผักชีครับ มะนาวหนึ่งซี่ครับ เพื่อใครจะบีบลงไปในข้าวเพื่อตัดเลี่ยนนะครับ ตามด้วยแตงกวาครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยพร้อมอร่อยแล้วครับ เสิร์ฟกับน้ำปลาพริกสูตรของเรานะ ฟินมากบอกเลย เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะ ยังมีเมนูง่ายๆเก๋ๆอีกเพียบรออยู่เลยครับ แล้วไว้เจอกันนะครับ Enjoy ครับ บ๊ายบาย